สวัสดีครับอยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเที่ยวที่ชะอำหัวหินกันนะตอนนี้เรามาพักโรงแรมที่BaBa Beach กันนะคะตอนนี้กำลังวนเข้าไปอยู่เดี๋ยวผมจะ เดินให้ดูบรรยากาศที่นี่นะโรงแรมคือสวยมากนะ เราได้มาพักกันที่นี่ก็ เดี๋ยวเราลงรถไปดูกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะเราก็มาถึงข้างหน้าโรงแรมนะเดี๋ยวเราจะเดิน รอบๆให้ดูบรรยากาศก่อนนะแล้วก็ไปดูข้างในกัน นี่เลยครับ เรามาอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะเดี๋ยวเราให้เดินมาดูบรรยากาศ ว่าเข้ามา เช็คอินเช็คเอาท์จะอยู่ข้างหน้านี้ครับ นี่ เลี้ยวขวา ฮึบ ถ้าตอนเช้านะคะเราสามารถมารับประทานอาหารที่นี่ได้นะคะ คิดเป็นหัวนะ หัวละ800ครับ มีบาร์น้ำนะฮะ ตอนเช้ามีกาแฟมี นี่ฮะ นี่ อันนี้ตอนเช้านะ คือตอนเช้า แล้วก็มีบาร์น้ำนี่ฮะ เอาไว้ถ่ายรูปได้นะครับไว้ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินได้นะ นี่เลย เราไปอยู่ที่ข้างหลังดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้ผมจะเล่นน้ำนะครับ ฮึบ เดี๋ยวผมจะเดินพาเดินดูบรรยากาศรอบๆนี่นะคะถ้าใครที่จะมานะครับ ก็ตั้งหมุด GPS ได้ว่าBaBa Beach อย่างเงี้ยนะฮะอยู่แถวชะอำครับ เลยตัวเมืองมานิดนึงแค่นิดเดียวจริงๆค่ะ ฮึบ นี่มีที่จอดรถให้คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะฮะ แล้วก็ นั่งชิลนอนชิล จะเล่นน้ำก็ เตรียมชุดว่ายน้ำมานะครับ แว่นตาเอ่ยแล้วก็ เกงว่ายน้ำชุดว่ายน้ำ บรรยากาศดีมากเลย ที่ตรงนี้ก็จะมีบาร์นะฮะบาร์น้ำก็มีนะครับ เพื่อนๆอยากทานอะไรก็ ครบวงจรหมดเลย เดี๋ยวเราจะพาเดินอ้อมไปข้างหลังนะฮะ คือเป็นพื้นที่ติดทะเลนะ ไปเที่ยวหัวหินแค่15 นาทีเองครับ อันนี้ผมยังเป็นชุดแบบนี้อยู่เลยอะ <laughs> เพิ่งมาถึง ก็เลยแบบเอ้ยแต่ผมเคยมาหลายรอบแล้วล่ะ 3-4 รอบแล้วผมก็เลยบอกว่า อยากทำเป็นแบบบล็อกของตัวเองไว้ลง YouTube ไว้ลงดูแบบ บรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะแล้วก็ เผื่อวันเก่าๆวันนั้นข้างหน้ามาเงี้ยผมก็จะแบบ เปิดไว้ดูอ่ะแก้เหงานะฮะตอนนี้แฟนผมกำลังเปิดดู YouTube สมัยเก่าๆตอนที่ผมติดโควิดนะฮะ ก็ อย่างน้อยก็มีคนหนึ่งอ่ะที่ดูวะ <laughs> ภูมิใจภูมิใจ <laughs> ก็ นี่ ถ้าเพื่อนๆจะมานั่งบาร์น้ำแถวนี้ก็ได้นะ นี่บาร์น้ำที่ผมถ่ายให้เมื่อกี้นะฮะ ขาวๆขาวๆนี่บาร์น้ำ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 4:40 ได้อะ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหลังกันนะฮะข้างหลังก็จะติดทะเลเลยนะเป็นหาดส่วนตัวครับ เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปได้นะมีม้าด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถขี่ม้าได้นะ ขี่ม้าเที่ยวเอยหรือว่า ยังไงอะเล่นน้ำทะเลได้นะ เอาจริงๆ เฮ้ยบรรยากาศร่มรื่นมาล่ะ เหมาะสำหรับพักผ่อนนะ ครอบครัวเอยหรือว่า มันอยู่ไม่ไกลจากหัวหินนะฮะ อยู่ไม่ไกลเลยแหละขับรถประมาณ15 นาทีถึงหัวหินนะ ประมาณ20 โลได้มั้ง <laughs> ไม่ไกลจากชะอำ เลยตัวเมืองชะอำมานิดนึงก็จะมีอาหารทะเลนะฮะที่เป็นของขึ้นชื่อนะแล้วก็ เอากล่องโฟมมาซื้อ อาหารทะเลปลาหมึก กุ้งเงี้ย หรือว่าปลาอย่างเงี้ยกล่องโฟมแสมแข็งจบเลยสามารถไปฝาก เพื่อนๆหรือว่าคนในครอบครัวเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปข้างหลังกันนะ บรรยากาศร่มรื่นบ้าล่า ถือว่ามาชาร์จแบตให้กับตัวเรานะเดี๋ยวผมจะกลับกล้องหน้าให้นะครับ นี่เลยถือว่ามาชาร์จแบตให้กับตัวเรานะแล้วก็เผื่อใครมีเวลาว่างนะฮะ ผมแนะนำนะ BaBa Beach ก็ อยู่ติดกับปั๊มเชล ทางเข้านะก็สีฟ้าๆจำให้แม่นถ้าจะปัก GPS ยังไงก็ไม่หลงครับ เดี๋ยวเราจะพาไปตรงนู้น มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะเอาจริงๆตอนเย็นก็มีบาร์สั่งข้าวที่นี่ก็ได้นะ นี่ที่จอดรถก็กว้างเลยครับ เราสามารถมาจอดข้างหลังก็ได้นะ เป็นไง สวยวะล่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเลทะเลไม่ไกลเห็นผมเดินมาเมื่อกี้ไหมฮะ ก็เดินมาใกล้ๆเองนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทะเลกัน ใกล้ละล่ะใกล้ละล่ะอีกนิดนึงนะ ใครที่มาเป็นครอบครัวใหญ่ก็สามารถมีบ้านนะคะมีบ้านหลังใหญ่ก็นอนได้อะนอนได้แบบ10 กว่าคนได้อะ แต่ถ้าใครมาทริปส่วนตัว 2-3 คนอย่างเงี้ยก็แบบ พักเป็นห้องได้พักเป็นคอนโดได้เงี้ย นี่ใคร บาร์กาแฟนะฮะ กาแฟหรือว่าชา เดี๋ยวเราพาไปดูม้ากันนะ ไม่รู้ว่าม้าจะอยู่หรือเปล่า อันซีนที่นี่นะชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมง ประมาณ15 นาทีถ้าขึ้นม้าขี่ม้าแบบเที่ยวที่ชายหาดนะฮะ15 นาที300นี่ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่เลยนี่คือบรรยากาศที่ ผมเดินมานะฮะแล้วก็ขี่ม้า เอ้ยมีสปีดโบ๊ทด้วยมีแบบ ของเล่นเยอะนะ นี่เลยพี่ม้าเรา ขี่เล่นได้เห็นไหม อันนี้คือ ขี่ให้สุดนี่เป็นหาดส่วนตัวของเรานะฮะ นี่ คนไม่เยอะ เอาจริงๆคนไม่เยอะเหมือนพัทยาหรือว่าหาดชะอำแบบว่า เราสามารถถ่ายรูปที่เป็นส่วนตัวเราได้นะ มี เครื่องเล่นเยอะเลย แต่ชุดผมไม่พร้อมเอาจริงๆ <laughs> เอ๊ะหรือว่าเอาชุดว่ายน้ำมาตรงนี้ดี มี น้ำไม่ลึกด้วยแหละมีแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ด้วยล่ะครับ บรรยากาศดีปะล่ะ เดี๋ยวผมจะพาเดินย้อนไปนะฮะ ถ้าใครอยากมาหรือว่าเปิดวิดีโอผมดูนะฮะ ก็เห็นว่าบรรยากาศดีหรือว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราว่างอย่างเงี้ย ก็มาเล่นได้นะ อยู่ไม่ไกลครับ ขับรถประมาณ2ชั่วโมงกว่า 2ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงครึ่งได้ ห้องน้ำสะอาดนะ ห้องน้ำแอร์เย็นฉ่ำเลย <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่คือแบบมาบ่อยอะ่ะ เดี๋ยวผมจะพามาให้ดูนะฮะ นี่เลย เป็นไง แอร์เย็นฉ่ำเลยฮะ เอาจริงผมชอบมาขี้ตรงนี้นะ <laughs> หยอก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  <laughs> มันก็ต้องมีเรื่องจริงหน่อยแล้ววะอ๋อ มีที่พื้นที่โซนจัดงานเลี้ยงด้วยนะคะ เผื่อใครอยาก มางานเลี้ยงมางานสังสรรค์อย่างเงี้ย ก็บอก เอ้ยจัดโต๊ะได้ เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะมีงานเลี้ยงกันนะครับ นี่เลย นี่เลยครับ อันนี้โซนจัดเลี้ยงนะ น่าจะเป็นคืนนี้แหละ ว้าว แต่ผมชอบบรรยากาศที่นี่นะ อย่างชิลอะ เดี๋ยวผมจะพาเดินทะลุออกไปตรงข้างหน้าที่เรามาเมื่อกี้กันนะฮะ ฮึบ เห็นปะ มันไม่ไกลเลย แล้วก็เดินสามารถเดินทะลุกันได้ง่ายด้วยนะ นี่ ประมาณนี้แหละครับผมจะรีวิวคร่าวๆนะฮะให้เพื่อนๆมาเที่ยวมาชมหรือว่าลองจับ GPS ดูนะครับ BaBa Beach หัวหินชะอำนะฮะ ก็คือที่นี่สวยจริงๆแล้วก็เป็น ส่วนตัวนะเห็นไหมที่ผมเดินหาดก็เป็นหาดส่วนตัวครับเราสามารถใส่บิกินี่ถ่ายรูปได้นะหรือว่าจะขี่ม้าหรือว่ากิจกรรมจะงานจัดเลี้ยงจะงานอะไรก็ได้นะฮะถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจก็ สามารถลองสอบถามดูได้นะผมไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ผมเห็นว่ามันบรรยากาศดีแล้วก็ร่มรื่นฮะผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูมาชมแล้วก็รีวิวคร่าวๆพาเพื่อนๆเดินเที่ยวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปผมได้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปเพื่อนๆไป ดูดีกว่าว่าเฮ้ยขี่ม้าใช้ อะไรยังไงอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำนะครับบ๊ายบายครับ